สวัสดีครับคุณผู้ชมที่รักทุกท่านครับสวัสดีครับคุณผู้ชมทางบ้านวันนี้ผมเข้ามาสวนยางพารานะครับนี่มาดู เส้นทางเข้าสวนยางพารานะครับ โอ้ ผมไม่ได้เข้ามาเป็นเดือนแล้วครับคุณผู้ชม ภารกิจเยอะมากครับภารกิจผมหนักขละหนักหลายครับอยู่ในเมืองปะโถ พอดีทำสวนยางที่อำเภอเวียงสาด้วยครับวันนี้เรามาเข้ามาสวนยางที่อำเภอเมืองนะครับคุณผู้ชม โอ้ทำยังไงดีนี่ อ้าวรถเก๋งที่จะเข้าไปนุ่น ไม่รู้จะเป็นอย่างไรนะครับโอ้ ผมบอกให้รอผมนะครับเขาจะไปภูสะงืดนะครับ เขาไม่รอผมก็ไม่รู้จะว่ายังไงนะครับ ถ้าไปขวามือนี่ หลงทางแน่ครับคุณผู้ชม แต่ถ้าตรงนี่ ถ้าตรงนี่ก็ถือว่า ประสบผลสำเร็จนะครับคุณผู้ชม มี แขกนะครับแล้วก็รถเก๋งสีสีเทาๆจะไป ดอยภูสะงืดนะครับแล้วก็มีพระสงฆ์อยู่หน้ารถนั่นหนึ่ง หนึ่งหนึ่งองค์นะครับคุณผู้ชมพูดถูกเลยครับว่าหนึ่งองค์นะครับ หนึ่งรูปหนึ่งรูปครับหนึ่งรูป อ้าวไม่เป็นไรครับ ถ้า รถคันนั้นเดินทางผิดก็ไม่ว่าอะไรเพราะเพราะว่า คนขับไม่รอผมนะครับ แต่ผมบอกให้เดิน บอกให้ตรงไปเลยนะครับ ถ้าคนขับรถไปเหตุแบบว่า อ่าเซนส์ดีๆนี่ก็ไม่ต้องเลี้ยวนะครับ ให้ตรงอย่างเดียวนี่ก็ถือว่าผ่านนะครับ โอ้ รถเก๋งนี่ขับมาไวมากครับคุณผู้ชม จริงๆนี่เราไม่ได้อยู่ในพื้นที่ต้องรอนะครับครับโอกาสพลาดมันจะน้อยนะคุณผู้ชม คุณผู้ชมคุณผู้ชมถ้าไปไหนถ้าเกิดบอกเขา ถ้าเราไม่มั่นใจนี่ต้องต้องรอคนในพื้นที่นะครับเพื่อเพื่อเดินทางให้มัน ความเสี่ยงมันน้อยนะครับ แต่ถ้าถามว่าเดินทางตัวตาม Google นี่เป็นยังไงนะครับมันก็มันก็ Google มันก็ เอาแน่อะไรไม่ได้นะครับ ถ้าเป็นป่าเป็นเขาถ้าเกิดมันมันไม่มีอินเทอร์เน็ตนี่ก็ อาจจะหลงทางได้นะคุณผู้ชม แต่ก็ภาวนาให้ ภาวนาให้เขาให้เดินทาง <laughs> ไม่หลงทางก็แล้วกันครับ เพราะไม่รู้จะช่วยอะไรยังไงแล้วครับเพราะว่า เขาเข้ามาก่อนนะ ถ้าหลงทางไปขวามือเมื่อสักครู่นี่ เสียเวลาแน่ <laughs> เข้าไปไกลนะครับนนขวามือนั่นนะครับ เข้าไปน้ำตกอะไรตาดหมอกตาดอะไรตรงนั้นนะโอ้โหไกลมากครับ ก็ประมาณประมาณห้ากิโลเมตรได้นะแต่รถมันวิ่งไวไม่ได้นะคุณผู้ชมมันเป็นทางลูกรังแบบนี้แหละครับ เป็นทาง ลาดยางนี่มันก็ก็ยังดีหน่อยนะฮะ อ่าดูสภาพแล้ว ดูสภาพแล้ว อ่าดูเหมือนจะล้อรถเก๋งนะครับ อ่าดูตามรอยอ่า อะไรดีอ่ะ อ่า ล้อดินโคลนนะเมื่อคืนนี้ฝนน่าจะตกแถวแถวนี้นะครับในเมืองในอำเภอเมืองไม่ตกนะแต่แต่ในป่านี่ตกผมดูดูแล้วบรรยากาศนะครับ น่าจะตกในป่านี่แหละ ผมว่าน่ารถเก๋งเมื่อผ่านไปน่าจะ เดินทางถูกทางเพราะเพราะเห็นผมเห็นรอยรถเก๋งนะครับมันไม่เหมือนรถกระบะมาคนละอย่างกันนะครับ เอาไปกันครับคิดว่า ภาวนาให้ เดินทางด้วย ความสะดวกสบายนะเดี๋ยวเดี๋ยวจะลองถามว่า รถเก๋งผ่านมานี่ไหม ยก เมื่อกี้ของแพร เมื่อกี้รถเก๋งมานี่ก็ เออดีละเพราะบนจะไปภูสะงืด เพราะว่าในรถหันมีอัน จู้เจ้าหันโตนหนึ่ง ก็เลยก็เลยบอกว่านะเหยียบตรงตลอดเนี่ยนะอ่าคนขับรถนี่สุดยอดเก่ง เออเออไปละ อ่าคุณผู้ชม พอดีถามเพื่อนแล้วครับว่ามีรถเก๋งเดินไปข้างหน้าโอ้สุดยอดคุณผู้ชม โอ้ แม่ รถเก๋งนี่คนขับรถเก๋งนี่สุดยอด แบบนี้สิครับเขาเรียกว่า มีเซนซิทีฟดีนะครับโอ้ถ้าบอกให้ตรงอย่างเดียวอย่าเลี้ยวนี่ก็สุดยอดแล้วครับคุณผู้ชมเนี่ยคุณผู้ชมถ้าเวลา ได้รับข้อมูลมาเนี่ยต้อง ถามให้มันละเอียดแน่นๆนะครับ ถ้าฟังอย่างเดียวนี่ไม่ได้นะครับมันต้องไม่ต้องอะไรดีอะ ฟังแล้วมันต้องตอบโต้ด้วยนะครับมันถึงจะ ได้รายละเอียดที่ดีนะครับแต่แบบแบบนี้ยังไม่ค่อยดีนะครับเพราะว่าเขาผมดูแล้วเขาฟังผมอย่างเดียวนะ ต้องมันมันต้องถาม ถามว่าแยกซ้ายแยกขวาเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาอะไรไหมมันต้องมันต้องถามให้ละเอียดข้อมูลเพราะเรา เพราะอะไรไหนๆเนี่ยเราก็ตัดสินใจมาแล้วไม่ให้ให้มันผิดพลาดน้อยที่สุดนะคุณผู้ชม อันนี้ถือว่ายังไม่ผ่านนะครับ <laughs> ผมผมดูแล้วเขาฟังผมอย่างเดียวนะ <laughs> หรือว่าเขาฉลาดแล้ว <laughs> เออไม่แน่เนาะ เออเออ สมองเขาดีเขาฟัง เออผมผมพอดีผม บอกข้อมูลข่าวสารเขาเขาไปว่าให้ตรงเออให้ตรงอย่างเดียวเนี่ยเออเอออย่างนี้แต่บางครั้งมันต้องถามด้วยนะคุณผู้ชม คุณผู้ชมต้องถามด้วยนะครับว่า เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาไม่มีแยกไหมนะต้องต้องถามด้วยครับไม่อย่างนั้นไม่อย่างนั้น โอกาสพลาดมันจะเยอะนะคุณผู้ชม แต่ผมคงไม่ตาม ไปดูแลแล้วครับเพราะว่าคิดว่า มั่นใจว่าเซนส์เขาคงจะดีนะ แต่จริงๆเนี่ยน่าจะขอเบอร์โทรผมไว้นะฮะน่าจะให้ดีนะ เรื่องความผิดพลาดเอาไปแล้วครับเราเข้าสวนของผมแล้วครับตอนนี้นะ ผมก็จะมา ขับเครื่องบินเล็กนะครับเออผมไม่ว่าตัดหญ้าแล้วครับเพราะว่าตัดหญ้าในเสียศักดิ์ศรี <laughs> วันนี้มากระจัดตูบตัวนี้ครับคุณผู้ชมนี่ครับนี่เอาไว้เฝ้ากระท่อมรถนะครับ อ่าผมดูแล้วผมเอาก้อนหินมา ถมทางนี้รู้สึกว่าใช้ได้คุณผู้ชม เออใช้ได้ดีแล้วครับเพราะว่า เวลาขับรถขับรานี่มันมันไม่ลื่นนะครับ อ่าล้อรถมันโดนก้อนหินนี่สบายแล้วครับปีนี้ก็ถือว่า ซ่อมถนนหนทางเข้านี่ก็ ใช้เงินไปประมาณเกือบ สี่พัน นะครับประมาณนี้แหละครับ แต่ปีนี้ก็ ถ้าไม่มีฝนไม่หนักหนาอะไรก็คงจะได้ซ่อมเล็กน้อยนะครับ ซ่อมซ่อมด้านในนะซ่อมเอาดินเอาไม้ก้อนหินแม่น้ำมาใส่นะครับเพื่อนๆนี่ก็โอ้ เอ๊ะแปลกไหมมันไม่มีกิ่งไม้ตกหล่นเลยนะหรือว่าเด็กๆคงจะเก็บทิ้งเอาไว้นะนะเพราะเด็กมากรีดยางพารานะคุณผู้ชม เอาค่อยๆไปนะครับ ก็ฝนตกนี่ก็ยุงจะเยอะนะคุณผู้ชมนี่ ยุงเยอะเหมือนกันนะครับในป่าแบบนี้นะครับ ผมก็จะตัดแถวๆกระต๊อบนี่นะครับ แล้วก็ มีอ่า อ่าเดี๋ยวผมจะค่อยๆลงแล้วผมมันขับรถมือเดียวนะคุณผู้ชม เดี๋ยวผมขอสิ้นเกียร์ก่อนนะครับเป็นเกียร์เบอร์เบอร์หนึ่งก่อนนะครับแล้วก็จะขึ้นไปนะครับ เอาไปแล้วนะครับมือเดียวนะคุณผู้ชม นี่ดูลกไปลกดูครับดูดูตรงนี้นะขึ้นมาห้าสิบเซนได้นะน่าจะใช้ใบมีดนะครับคุณผู้ชม เอ่อใบมีดอย่างเดียวนะครับ สายเอ็นไม่น่าจะได้นะครับเพราะมันมันหญ้ามันรกสายเอ็นมันมันมันสู้ไม่ได้ ผมก็จะเลี้ยวขวามือเพื่อจะไปตั้งรถนะครับไปจอดรถนะคุณผู้ชมนี่มือเดียวนะครับ เอาไปไปไปค่อยๆไป นี่ชุ่มฉ่ำด้วยน้ำฝนฝนน่าจะตกกลางคืนนะครับคุณผู้ชม เอาไปไป นี่คุณผู้ชม มันก็อย่างนี้แหละครับเวลาเรามาตอนนี้ผมมาคนเดียวกับน้องหมาครับ อ้าวค่อยๆเนี่ยมันร่มรื่นแบบนี้ครับคุณผู้ชม เดี๋ยวผมขอตั้งรถกันนั้นมันเลี้ยวมันมันเลี้ยวนี่เนี่ยผมขอขอขอ เดี๋ยวจะผมจะต่อคลิปให้ครับ อ้าวผมจอดรถสนิทแล้วครับคุณผู้ชม อันนี้เรียบร้อยผมต้องเอากุญแจออกก่อนครับเพราะเจ้ารถนี่มันทรยศนะครับเพราะว่ามันเป็น กระจกไฟฟ้าทั้งสองด้านมันบางครั้งมันล็อกเลยนะครับล็อกเฉยเลยนะคุณผู้ชม นี่บรรยากาศสวนยางฝนตกโอ้โหเมื่อคืนท่านน่าจะเยอะนะคุณผู้ชม ดูบรรยากาศนะครับ อ่ารู้สึกว่าต้น โกโก้ผมมันออกดอกตลอดนะครับออกดอกกระปิกกระป้อยกระปิกกระป้อยนะครับมันไม่เห็นลูกเลยนะผมว่านะ มันแทงดอกตลอดเลยครับหลายต้นเลยครับ นี่โดนต้นยางพาราดูคุณผู้ชมนี่โดนน้ำฝนอย่างนี้นะครับเมื่อคืนนี้เด็กไม่ได้มากรีดยางนะคุณผู้ชมนี่ครับ ฝนตก อ่า ก็น่าจะได้ขายอีกแล้วครับไม่กี่วันนะคุณผู้ชมนี่ปุ๋ยผมก็ยังไม่ได้มาใส่เลยคุณผู้ชม โอ้การงานของเราเนี่ยเยอะอลังการเลยแล้วครับ เดี๋ยวเราก็จะขั้นตอนแรกเราจะทำไงดี เราจะจุดยากันยุงก่อนนะครับเพราะว่า อย่างนั้นเราไม่ไหวครับ เดี๋ยวผม ขอจุดยากันยุงก่อนนะครับคุณผู้ชม นี่ยากันยุงผมจะเอาแบบนี้นะครับแบบนี้มันไวนะครับ ถ้าอย่างอื่นมันช้าเนี่ยมันเป็นไอ้พวกอะไรอ่ะ อ่าเกี่ยวกับ กับมะพร้าวนะครับเวลาเราเผาก็มันจะควันมันจะขึ้นไวนะครับคุณผู้ชม นี่ นี่ผมต้องเก็บไว้นะครับนี่มันไม่มีแล้วจะหมดแล้วเนี่ยเนี่ย เอา เอา เอาก่อนเอาก่อนเอาก่อน เอา คุณผู้ชม เดี๋ยวผมขอ พักคลิปก่อนนะครับ เรามาต่อคลิปให้คุณผู้ชมแล้วครับนี่ อันนี้ก็ เอาอย่างนี้คุณผู้ชมเดี๋ยวควันมันจะขึ้นแล้วก็จะไล่ยุงนะครับ แต่ถ้าเราไปจุดยากันยุงมันก็จะช้านะครับ หมดแล้วนะครับไม่มีเราจะต้องเอามาเสริมนะครับคุณผู้ชม เจ้านี่นะอยู่ในป่าต้องใช้แบบนี้คุณผู้ชมไวดีครับ นี่ นี่มันควันเยอะอย่างนี้ยุงไม่กล้ามาเข้ามาหาเราแล้วครับคุณผู้ชม วันนี้ผมก็จะเข้ามาเอานั่นด้วยครับ อ่าอะไรต้นอะไรอ่ะ สับปะรดเริ่มเริ่มเริ่มจะสุกแล้วนะครับเดือนนี้นะ เดี๋ยวผมขั้นตอนแรกนี่ยังไม่ตัดหญ้านะครับเพราะว่าเดี๋ยวแต่งเนื้อแต่งตัวแล้วก็จะไปเอา ต้นอะไรอ่ะ มันสับปะรดนะครับ นี่คุณผู้ชมแบบนี้ครับบรรยากาศ พอแล้วครับคุณผู้ชม อ้าวควันเริ่มขึ้นนี้เนี่ยคุณผู้ชม เดี๋ยวเราไปดูต้นอะไรดี สับปะรดนะครับสับปะรดนี่มันเริ่มจะสุกแล้วนะคุณผู้ชมอันนี้ยางพาราก็เริ่มจะนี่เยอะแล้วครับจะได้ขายแล้วนี่อันนี้ผมปลูกต้นคู่ทดลองปลูกต้นคู่แบบนี้ใช้ได้นะครับ นี่หนึ่งหลุมก็สามารถ สามารถกรีดได้นะครับนี่คุณผู้ชม นี่เด็กไม่มากรีดเลยนะคุณผู้ชมนี่นี่ไม่มาไม่มากรีดเลยฮะดูนะ ฝนมันตกนี่นี่ผมทดลองปลูกต้นคู่แบบนี้นะคุณผู้ชมแบบแบบนี้มันชิดไปนะคุณผู้ชมแต่ให้มันห่างๆหน่อยออกประมาณสักแปดสิบนี่หลุมนี้ก็จะได้ จะได้สองต้นนี่ครับต้นนี้นะนี่ดูครับเนี่ยขึ้นไปนู่นนะครับคุณผู้ชมดูครับบนนู่นเห็นไหมครับ อ่าอันนี้ก็ทดลองปลูกนะนี่ห่างกันไหมครับนี่ผมเป็นเอาเม็ดมาปลูกนะครับนี่เม็ดก็ใช้ได้นะคุณผู้ชมนี่ดูหน้าตาของเขานี่ครับ ทดลองนะถ้าปลูก ถ้าปลูกห้าไร่ก็ได้สิบไร่นะคุณผู้ชม เข้าใจไหมครับสิบไร่นะครับ นี่นี่นี่ดูดูนี่ ดูนี่ครับคุณผู้ชมนี่อันนี้มันจะน่าจะเป็นนางแลอะไรบางอย่างเนี่ยนี่ เริ่มสุกแล้วอันนี้ เริ่มสุกนี่อันนี้นี่เริ่มสุกอันนี้ก็จะ เริ่มได้นะนะคุณผู้ชมเอาไปเลยนะครับถ้าไม่อย่างนั้นถ้าไม่เอานะครับคุณผู้ชมถ้าไม่เอาจะเป็นอย่างไรนะหน้าตาแบบนี้ต้องเอานะครับสีอย่างนี้นะ ไม่เอาแล้วแมงมัน แมงมัน เขาเรียกแมงอะไรอะกระรอกมันกินนะครับ นี่ ต้องเอาไว้ก่อนนะครับเดี๋ยวผมไปผมแต่งเนื้อแต่งตัวแล้วไปเก็บ ต้องใส่เสื้อโอ้ยอะไรมาติดขาผมนะคุณผู้ชม โอ้ตาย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 อาคลิปนี้ก็ อะไรไม่รู้ติดขาผมครับ ตายแล้ว โอ้ย โอ้ยคุณผู้ชมมันเนี่ยมันอะไรเนี่ย โอ้ เส้นลวดอะไรก็ไม่รู้เนี่ยคุณผู้ชมคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ